คนวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Sakura School Simulator นะทุกคน วันนี้เราก็จะมาบอกวิธีฆ่าไอ้รถ ตำรวจนะทุกคน ในรถคันนั้นมันไม่มีคนใช่ปะ เวลาเราแบบ ไปตีกับตำรวจน่ะ มันจะออกมาเลยใช่ไหม แล้วคือ เวลาเราโดนมันชนน่ะแทบจะกระเด็นนะทุกคน บางคนอาจจะไม่รู้ว่า มันฆ่ามันยังไง วันนี้เราก็จะมาบอกวิธีนะจ๊ะ โอเคเราก็ต้องไป ตีไอ้เจคนนี้ก่อน เจตำรวจคนนี้เลย เนี่ย อย่างเงี้ย มันก็จะมาฆ่าเรา แล้วก็ให้เราขึ้นรถนะทุกคน ขึ้นรถไปเลยให้จนกว่าไอ้รถสองตัวนั้นนะมันจะมา เดี๋ยวเราก็ต้องรอมันนิดนึงเนาะ เพราะว่าปกติมันจะออกมาเร็วมาก แต่ครั้งนี้คือ แบบว่ามันไม่ออกมาไง นี่แล้วระหว่างนี้เราก็ฆ่าพวกตำรวจนี้ก่อน นี่ มาแล้วใช่ปะเมื่อกี้ นี่ ฆ่ามันเสร็จแล้วโอเค เราก็จะไป ล่อไอ้พวกรถนี้มา อยู่ตรงไหนวะ นี่เอารถคันนี้ก่อน ถ้าเราอยู่บนรถเท่ากับเราไม่ตายนะ โอ้โห กว่าจะขึ้นได้ แล้วทำไมไม่ขึ้นเนี่ย อ้าว อะไรกันเนี่ย โอเคทุกคนเราก็ขึ้นรถมาแหละ เมื่อกี้คือเสียเวลามาก แล้วก็ แบบว่า ไปให้มัน อุ้ย หมดคำจะพูดแล้วทุกคน เข้าใจไหม แล้วก็ไปให้มันล่อให้มันมา ให้มันตามเรามานะทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปชนมันนิดนึง วันนี้พูดอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องนะทุกคน เพราะว่า มันดึกแล้วไง โอเค มาแล้วก็มาให้มันมาเลย นี่มันก็กำลังจะตามเรามานะทุกคน แต่ว่าเราต้องไปเอาอีกคันหนึ่งมาปะ นี่ก็ไปยิง แหมที่เวลา เราไม่อยากโดนมันฆ่ามันก็มาฆ่าเรานะ ไอ้พวกรถพวกเนี้ย แกจะไม่ให้ฉันทำคอนเทนต์สำเร็จเลยเหรอ โอ้ เฮ้ยรถ เฮ้ย ได้คันหนึ่ง นี่ มาทุกคน เราก็จะมา บอกวิธีการฆ่ามันเลยคือ ให้มันลงทะเลเลย อย่างเดียวเราไม่ต้องไปสู้กับมันเปลืองแรง นี่ เห็นปะล่ะ ว่ามันตุยแล้วนะทุกคน ดูง่ายๆ ไม่ต้องไปเสียเวลาฆ่ากับมัน ใช่ เนี่ยเห็นปะ เดี๋ยวเราก็จะวาร์ปไปหาอีกคันหนึ่งนะทุกคน ว่ามันอยู่ตรงไหน นี่ มาแกมา ทำไมไม่มาล่ะ มาสิไอ้รถโง่ อ้าว เฮ้ย โอเคทุกคน เราได้ไปเอามันมาเป็นที่เรียบร้อย อยากจะบอกว่ามันเอามายากมาก ที่เวลาฆ่าเรานะ นี่ทุกคนสูตรเดิมเลย แล้วก็มาให้มันมาตรงทะเล อันนี้ก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะตายก่อนรถหรือไม่ <laughs> นี่นะทุกคน อุ้ย นี่เสร็จแล้ว โอเคทุกคน สำหรับใครที่แบบเพิ่งรู้ก็ทำตามได้เลยนะทุกคน ใครที่อยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรก็ขอมาได้นะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย